ฮักอ้ายเด้อ สวัสดีค่ะอ้ายนางงาม เห็นไหม สวัสดสวัสดีค่ะอ้ายนางงาม อ่าอกหักเพราะหักอ้าย อ้าวต้นหลิว สวัสดีค่ะ ต้นหลิวเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ ต้นหลิว สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะต้นต้นหลิวที่มาส่งกำลังใจยาย เดี๋ยวใส่ปัจจัยให้ต้นหลิวก่อน ต้นหลิวบอกว่าพี่สวัสดสวัสดีค่ะ อืม ต้นหลิวก็โบกมือโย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 โบกมือให้ทุกคน ทักทายกันค่ะ ทักทายกันจับไม้จับมือกันเด้อค่ะเด้อขอบคุณนะคะ love สิบสี่ขอบคุณค่ะน้องหลิว ขอบคุณมากเลย เป็นยังไงบ้างน้องหลิวปังๆไหม <laughs> ปังๆไหมผลประกอบการขอให้ปังๆเด้อสวัสดีน้องต้นหลิวยายอยบอกว่าสวัสดีค่ะน้องต้นหลิวอ่ะขอให้ปังๆปังๆทุกคน สาวยอย อีหยังเจ้าพิมพ์อะไรนางงาม สวยหยอกหนา โอ้ยจักพิมพ์หยังดอกเออ มีแต่มีแต่อก มีแต่ หักอกเขา <laughs> มีแต่หักอกเขาพอนะ ลองเพลงอกหักเพราะหักอายเรื่อยๆค่ะ ปังๆนะคะ น้องหลิวอืมช่วงนี้ก็ ยอดวิวก็ของใครก็ไม่ค่อยขึ้นหรอกน้องหลิว เพราะว่ามันช่วงระบบเราไม่ดัน อ่าเราก็ทำไปนี่แหละ เพราะว่าเรา อกหนาหักยาก <laughs> ทำคลิปแบบยายหน่อยก็ปังอยู่ค่ะ โอ้ดีใจด้วยเด้อนะดีใจด้วยนะคะ น้องหลิวก็ทำถ้าเราปังแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นค่ะ น้องหลิวทำไปเลยค่ะ อืมทำไปเลย นั่นแหละ เพื่อเป็นแนวทาง หวัดดีต้นหลิว อกหนาหักยาก <laughs> อกหักเพราะหักอ้ายนะยายอยจัดไปเด้อ อกหักเพราะหักอ้าย เพลงนะเพราะชอบที่สุด ทำคลิปแบบยายค่ะสุด อ่า มีคนหักอก โบ้อกหักอ้าย <laughs> คุณพรสวัสดีค่ะ เพลงนั้น เพลง เพลงนั้น เพลงอะไรนะ อยากลืมแฟนเขายายอยก็ร้องให้แล้ว อ่าชอบมากเพลงนี้อยากลืมแฟนเขา ยายอยร้องเพอด้วยอ่า แล้ววันนี้วันนี้อยากให้ยายอยไปทำเพลงว่า อกหักเพราะหักอ้ายนะคะยายอย <laughs> ไม่มีคนหักเลยค่ะโบกหักอ้าย <laughs> น้องหลิวก็บอกว่าคุณพรสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนปังๆนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรง ปฏิพลสวัสดีค่ะอ้ายไปฟังเด้อ <laughs> อกหักเพราะหักอ้ายนะจัดไปยายอย ปฏิพลมูลดังๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ขอให้คลิปปังๆนะคะ ยอดวิวเป็นแสนเป็นล้านนะคะ สวัสดีปฏิพลนางงามบอกว่าสวัสดีค่ะปฏิพลขอบคุณนะคะปฏิพล ปฏิพลเป็นใครเอ่ย เพิ่งมาช่องยายวันแรกใช่ไหมคะ ไปที่ช่อง เห็นตัวจริงแล้วสวยมากค่ะยายหน่อยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยาย <laughs> ยายแก่แล้วต้นหลิวยายแก่แล้วอืมยายแก่แล้ว สาวบอยหรือ สาวใช่ยายยอยร้อง ไปฟังนะคะยายยอยร้องขอบคุณมากค่ะต้นหลิวขอบคุณนะคะยายแก่แล้วต้นหลิวเห็นไหมสีสีผมเห็นไหม อันนี้ผมงอกนะคะทุกคน ผมยายนี่ไม่ได้ย้อมนะแต่เป็นผมงอกนะคะ <laughs> ผมยายใกล้จะขาวหมดแล้วค่ะต้นหลิวผมยายยอยค่ะ <laughs> ผมยายใกล้ขาวหมดหัวแล้ว อีกสามปียายเกษียณ อายุเยอะแล้วอ่า ขอบคุณนะคะยายยอยค่ะ สาวยอยหรือสวัสดร้องยายยอยร้อง ยายยอยมีสองร่าง สวัสด เอฟ ซี ยายยอย <laughs> ยายยอยมีสองร่างค่ะอ่า ยายยอยเป็นเพื่อนสาวที่น่ารัก อ่า ที่น่ารัก ยายยอยจะมาให้กำลังใจยายหน่อยทุกครั้งที่ยายหน่อยขึ้นไลฟ์อ่า เราเป็นเพื่อนกัน เป็น เขาบอกว่าโซเชียลนำพา โซเชียลนำพาเพื่อนที่ดี โซเชียลนำพาความรักที่สวยงามมาให้ เราต้องมองเป็นมุมบวกทุกคนขอให้ทุกคนมองบวกนะคะไม่ใช่ไปบวกว่ามันบวกน้องน้ำดิ <laughs> ให้มองทุกอย่างเป็นบวกแล้วทุกคนจะมีความสุข อย่าไปมองทุกอย่างเป็นลบ จริงๆนะคะทุกคนให้มองเป็นบวก ถ้ามองเป็นบวกแล้วจะมีความสุข ไม่ต้องไปคิดอะไรมากพรุ่งนี้เช้า